ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาคุยเรื่อง Annuity กันนะครับ ว่าเงินนะครับที่สามารถเก็บในรูปแบบของประกันเนี่ยนะครับ เพื่อนะครับวางแผนเกษียณอายุเนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบให้เข้าใจนะครับคำว่า Annuity เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ต้องปูพื้นก่อนว่าคนเราเนี่ยนะครับ โดยปกตินะครับ เราจะเก็บเงินนะครับในในแบบของเงินสดไว้ที่บ้านใช่ไหมครับ หรือจะเอาไปฝากแบงก์ไว้ ใส่ saving ไว้ใส่ ซี ดี ไว้ใช่ไหมครับ หรือว่านะครับจะเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับ หรือนะครับสำหรับคนที่ทำงานก็จะอาจจะเอาไปใส่ใน โฟร์ วัน เค นะครับ แต่เงินส่วนนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราออกมาเราต้องเสีย tax ใช่ไหมครับ ในระยะยาวเนาะแต่คำว่านะครับ เงินเก็บหรือว่านะครับเงินเกษียณอายุทุกคนนะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเราเก็บเงินไว้ในที่ไหนสักที่เนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องการดอกเบี้ยใช่ไหมครับ เพราะว่านะครับถ้าไปเก็บที่อื่นเนี่ยนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยโดยเฉพาะแบงก์ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไปเก็บใส่ในรูปแบบของ โฟร์ วัน เค หรือใส่นะครับ ในหุ้นเนี่ยความเสี่ยงสูง เพราะทำไมถ้าเกิดหุ้นนะครับลงเราก็เสียเงินถูกไหมครับ แต่ถ้าหุ้นขึ้นเราก็ได้เงินนะครับ แต่คำว่า